ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่บัง ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่นะสู่ช่อง PI Gaming นะครับผม กับเกม Roblox นะครับแบบ Tower Defense Simulator นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นอีเวนต์ Halloween ครับเล่น act 1นะเพราะมันก็มีแค่ act 1แค่นั้นให้เล่น เพราะว่าเดี๋ยวคืนต่อไปมันก็จะมี act 2 act 3มานะครับ อันนี้ผมจะเล่น ซึ่งถ้าเราเล่นนี้ครับ ถ้าเราดวงดีเราก็จะมีโอกาสได้ UGC พวกนี้นะผมก็คือเอาเนี้ยผมเล่นไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้ครับ คือแม่งโคตรเกลือ ถ้าใครมีแล้วก็เอาไปขายนี่ได้หลายบาทอยู่นะ แต่เนี้ยไม่รู้แม่งบั๊กหรือเปล่า มัน100,000 ทับ 100,000นานแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ผมจะมาดูสอนวิธีการเล่นนะครับผมไม่ได้สอนดิ แค่มาเล่นให้ดูนั่นแหละนะครับแต่มันก็ผ่านง่ายนะครับผม ผมชอบกด trio นะ แต่บางครั้งเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ดวงนะ แต่ก็มีเจอดีบ้างครับก็ดีไป โอเค มี Excel อยู่ไป easy
You, welcome to our show.
โอเค
Bear witness to a recollection of
อ๋อ นี่ไพโลนี่ก็ สำคัญนะครับ
almost lost to time.
ผมก็เจอคนใช้บ่อยนะ
Themes of desperation,
ไม่ใช่เจอบ่อยดิ
conquest,
เจอบ่อยมากๆเลยแหละ
nostalgia. So without further ado, let me take you to the very beginning, where the story first began.
Welcome มาป้าเอาอ่านไม่ทัน แต่มันก็หลายรอบแล้วนี่
It seems many desperately sought out this power.
โอเค
Do not let those disposable
เดี๋ยวขออัพก่อนเฮ้ย โอเค นี่ตัวอะไรวะเนี่ย มิดแลนด์อ๋อ จอห์นโรบอก วิธีวางนะผมแนะนำว่าให้วางตรงโขดหินตรงนี้นะ ไป มันนี่เอาแค่เวล2พอนะพอเวล2ปุ๊บก็วางไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ลืมพูด ก็นี้นะ จริง ไอสองตัวเนี้ยเอามาแค่หนึ่งตัวพอแล้วนะผม เพราะว่ายังไงเขาต้องเอามาแล้วแหละถ้าผมเอาดีเจมาคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ หรือถ้ากลัวเพื่อนร่วมทีมมันไม่ได้เรื่องก็เอามาก็ได้นะครับ แต่ถ้าจริงเปลี่ยนนี้เป็นไพโลก็ได้นะ แต่ ไม่รู้ดิคนตัวใหญ่เขาก็รู้งานกันนะครับผม โอเค โอ้ยลืมวาง ก็วางไปเลยนะเอาแค่สองพอนะเพื่อ3,000ลาบนะ ชนะชิวๆเลยนะ โอ้ยเพื่อนเราวาง commander ด้วยสุดจัด โอกาสเจอทีมดีมันก็เยอะนะครับผมแล้วก็โอกาสเจอทีมไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนะนี่ผมเล่นมันผ่านง่ายมากเลยนะ ผมเล่นกับเพื่อนที่2-3ตาแล้วก็ที่เหลือมันสุ่มเอาหมดเลยนะครับ ผมเล่นมา10 กว่าตาแล้วนะครับ UGC แม่งไม่ drop สักอัน ไอ2อันแรกมันหมดสิทธิ์ได้แล้วนะ อันที่3แม่งก็ไม่ drop สักที โอ้โห สบายมา หนู easy อยากวาง minigun ความจริงเราสามารถ spam Golden Soldier ได้ต่อเลยนะแต่ผมแค่อยากลองวาง minigun เฉยๆนะ เพราะปกติผมเล่นผมก็วางแต่ Golden Soldier ไอ wave 1-9 นะครับ โอเค ก็เรื่อยๆนะก็ง่ายๆนะ เจอทีมดีก็อย่างนี้แหละนะครับ easy อันนี้ช่องเราก็ไม่ค่อยมีคนดูแล้วนะผม น่าจะโดนปิดการมองเห็นนะ ส่วนใครที่ยังดูอยู่ก็ขอบคุณมากนะผม ผมก็จะขยันทำคลิปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวโรงเรียนก็เปิดแล้วนะครับ อาจจะ คลิปอาจจะลงช้าหน่อยนะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปนะครับผม พอเว็บ10ก็มันก็จะรีตัวละครนะครับผม นี่แล้วก็วาง Excel ได้เลยนะ
To think she immediately went back to save her little wizard friend.
หรือจะ minigun ก็ได้แต่ผมมี Excel ผมก็วาง Excel
What devotion! It moves me to tears!
แล้วอัพไปถึงอัพ Excel ถึงเวล3พอนะพอเวล3ปุ๊บก็ไปขึ้นตัวใหม่ได้เลยนะขึ้น Excel ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งพอเวล3ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากวาง DJ เอา Excel สัก2ตัวก่อน แล้ววาง โอ้ยทีมเราตึงจัดเลย หรือว่า wave 10เขาให้วางมินิกัน3ตัววะผมก็ไม่รู้นะแต่ผมเนี่ย ที่ผมเล่นมา10กว่าตาเนี่ยผมก็ใช้ Excel เขาก็ทำกันนะ อาจจะยังไงก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน วางดีๆเปล่าว่า อย่าเพิ่งกันเดี๋ยว damage ไม่พอ รอขึ้น Excel ตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยวาง DJ นะ ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครเกลือมากๆแล้วเล่นด่านไปเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชนะ1ตามันได้300นะมีแค่16 wave ก็คือถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆก็นั่นแหละครับคุณสามารถซื้อ golden นั้นได้เลย golden box เฮ้ย golden crest แม่งเค็มเกิน โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวรอขึ้นเบอร์3นี่นะผมก็วางดีเจนะผม มันค่อนข้าง easy นะนี่ wave 13เนี่ยอีกแค่3 wave ไอ้พวกนี้แม่งตีติด stun ด้วย ก็ง่ายๆนะ ทำตามที่ผมทำก็ได้นะ อันนี้มันมีวิธีผ่านหลายแบบนะเพราะมันง่ายนะ ความจริงมันแทบไม่ต้องมีสูตรเลย Easy easy อยากอัพ PG เวล3จังเลย โอเคอัพแล้ว พอ DJ เวล3แค่นี้ก็มันจะได้ buff ลดราคานะครับ 10% discount ทีนี้ก็สามารถ วางไหนก็ได้แล้วมันจะบวกระยะนะครับ เอ้ยวางไม่ได้ เอ้ยวางได้ เวฟ15แล้วก็เก็บฟักทองมาเรื่อยนะผมมันมีโอกาสได้ skin ใหม่ๆกับ premium quest นะของพรีเมียมนั่นแหละ Easy easy ง่ายจังเลย เดี๋ยวรอดูนะว่า X 2 X 3เนี่ยมันจะยากขึ้นกว่านี้มากหรือเปล่า ปิ้วขอแค่คนในทีมมี Excel สักคนหนึ่งอะแล้วที่เหลือเอาไป minigun มาก็แค่นี้เองครับ อีกคนก็เอาเป็นตัว support มาก็ได้แบบ Commander DJ อะไรแบบนี้ต้นเกมก็วางเหมือนที่ผมทำครับ วางพวก Golden Soldier หรือใครไม่มีเนี่ยก็เอา Pyro มาผมแล้วก็วางเครื่องบินนะ ก็คือไอเอ Pilot นั่นแหละวางตรงนี้นะครับแค่นี้ครับไม่ต้องมีพวก Golden ก็ได้นะ เอาพวกตัวธรรมดาก็ได้ Warden อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้มันใช้ได้หรือเปล่าแต่เห็นคนใช้อยู่นะครับ แต่จะให้แนะนำพวกคาร์บอยที่ผมไม่รู้นะมันจะได้หรือเปล่าแต่คือก็ Pyromer กับเอ็ด Pilot นะครับทีนี้ก็ชัวร์แล้วฉีดไปฉีดไปเก็บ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 ฟักทองเฮ้ยตัวนี้มันไม่โดน buff DJ อ่ะอ๋อบอสจะตาย <laughs> ได้เหลือ 15,000 แล้ว นี่ครับมันง่ายมากเลยนะ แต่คือถึงพอมันง่ายมากมันเลยเกลือมากนี่แหละนะ บอกเลยว่าโคตร so sad ทีนี้ก็ปล่อยจอยนะครับผมมี rocket launcher เลยเหรอวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเล่นง่ายๆนะครับผมแค่ตัวนี้บอสก็ตายแล้วปึ๊บ โอเคไม่ได้เค็มปี อันนี้คือถ้ามา UGC มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็คือตามนั้นคือจบนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็เจอกันอาร์คหรือไม่ก็อะไรรีพีต่อไปนะครับแม่งเศร้ายอดวิวไม่ขึ้นแล้วโอเคครับผมบ๊ายบายครับ